สำหรับวัคซีนในเด็กตั้งแต่ 6 เดือนไปจนถึง 5 ขวบ 5 ปีเนี่ยค่ะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งอเมริกาเขาก็อนุมัติแล้วถ้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็บอกเฮ้ยจะให้ลูกฉีดดีไหมลูกยังเด็กอยู่เลยอย่างของต่างเนี่ย3 ขวบกว่าๆแบบนี้เนี่ย
<laughs>
คือยังไงตัวเองก็มั่นใจว่าให้ฉีดดีกว่าคุณหมอจะมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ในประสบการณ์นี่มีน้องมาฉีดขวบเดียวเองค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้
อืม
FDA ของอเมริกา ซึ่งกว่าจะอนุมัติเนี่ย ก็เป็นเวลานานมากตั้งแต่มันเป็นโควิด-19 นะคะ ก็เขาใช้งานวิจัยทดสอบทดลองจนพบว่าการฉีดในเด็กเนี่ยใช้โดสน้อยนะคะ
ค่ะ
และฉีดแค่ 2 เข็มห่างกันประมาณ 1 เดือน
อ๋อ
2-4 สัปดาห์ แล้วก็ลดการติดเชื้อได้ 30-50% นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เด็กเนี่ยน้องตัง ไม่ค่อยเสียชีวิต
อืม
นะคะ คนเสียชีวิตคือกลุ่มที่อายุมากแต่ โอ้โห ถ้าน้องตังเห็นเด็กที่เป็นโควิดชัญวลีเห็นรายวันนะคะตอนนี้ไข้ 40 และยิ่งถ้าเด็กอายุน้อยๆเนี่ยขวบหนึ่งเนี่ยเขายังพูดไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่กังวลมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเด็ก 4-5 ขวบเนี่ยเขาพูดได้
อืม
แต่ไข้ก็สูงกันทั้งนั้นเลย ไข้สูงแล้วพ่อแม่จะกังวลมากว่ากลัวลงปอด แต่จริงๆแล้วเด็กเนี่ยโอกาสเสียชีวิตจะน้อยแต่ต้องไม่มีโรคประจำตัวนะคะเมืองไทยมีเด็กเสียชีวิตเพราะเขามีโรคประจำตัว
ค่ะ
แม้แต่โรค G6PD หรือโรคที่ไม่ได้รุนแรงที่ไม่ติดโควิดแล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าติดโควิดแล้วต้องระมัดระวังมากนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้น ถ้าไปอ่านงานวิจัยของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยนะคะ โอ้กว่าเขาจะอนุมัติได้ FDA อเมริกานี่ไม่อนุมัติอะไรง่ายๆนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะตอนแรกนี่วัคซีนเขาอนุมัติเป็นแบบฉุกเฉินเองนะน้องตัง ไม่ได้อนุมัติให้เป็นแบบใช้เป็น ordinary หรือธรรมดา ปัจจุบันก็เลิกอนุมัติฉุกเฉินเป็นอนุมัติธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กฉีดตั้งแต่
อา
6 เดือนขึ้นไป
ค่ะ
ถึง 5 ขวบใช้โดสหนึ่งนะคะ
อืมอืม
5 ขวบถึง 11 ขวบก็ใช้อีกโดสหนึ่ง 6 ขวบ
ค่ะ
10 ขวบนะคะ แล้วก็ 12 ปีขึ้นไปก็เต็มโดสถ้าผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็สรุปว่าอย่ากลัวค่ะ แล้ววัคซีนตัวนี้หาง่ายมาก
<chuckles>
รักคืออะไร